วันที่ 22 มกราคม 2566 นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เผยว่า การจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีน และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดของไทยเชื้อสายจีน กิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นการสร้างสีสันและความสนุกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่ในวันนี้ สวนสัตว์เชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันตรุษจีน โดยมีผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ แต่งตัวด้วยชุดสีแดง เป็นอาแป๊ะยิ้ม หน้าเทพใจดี เดินนำหน้าขบวนมาสคอตพาเหรด เชิดมังกรคู่ ฉลองเทศกาลตรุษจีน พร้อมแจกส้มมงคลให้เด็กๆ และนักท่องเที่ยว สร้างสีสันด้านการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นอย่างมาก พร้อมกันนี้ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้กล่าวคำอวยพรให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเที่ยวชมในสวนสัตว์เชียงใหม่ ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากทีมเจ้าหน้าที่จากสถาบันขงจื่อ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาร่วมจัดกิจกรรมโดยสอนนักท่องเที่ยวตัดกระดาษเป็นรูปหน้ากากกระต่าย เขียนคำอวยพรภาษาจีนด้วยคำมงคล ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ธนิสา รายงาน